สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เมลเบิร์นนะคะ นี่ก็เป็นการเตะบอลนะคะ เตะบอลของออสเตรเลียของ Aussie นะคะเขาเรียกว่า Aussie Rule นะคะ หรือว่า footy นั่นเองนะคะทุกคน มันจะไม่เหมือนใครนะคะทุกคน การเล่นเตะบอลของออสเตรเลียนะคะ เราสามารถใช้เท้าของเรานะคะ เตะบอลนะคะ แล้วก็ใช้มือของเรานะคะ เพื่อเป็นการโยนบอลให้เพื่อนนะ โยน โยนไม่ใช่ว่าโยนสองมือนะคะ ทุกคนนั่นคือผิดกฎนะคะ คุณต้องถือบอลหนึ่งหนึ่งมือแล้วก็กำกำปั้นนะคะ แล้วก็ฮิตนะคะ แล้วก็แตะไปตรงที่บอลนะคะ ทุกคน แล้วก็มีการเตะนะคะ การเตะเราก็จะใช้สองมือนะคะ จับมักบานนะคะ เพราะว่าบานนี้มันไม่มนนะคะ ทุกคน มันจะเป็นรูปกลมๆเหมือนรูปไข่นะคะ ทุกคน เราก็ต้องจับสองมือนะคะ แล้วเราก็เตะนะคะ ทุกคน เวลาเรากับคู่ต่อสู้เราก็สามารถใช้บ่าแล้วนะคะ ทุกคน เพื่อผลักดันเขานะคะ หรือว่ากอดเขาลงพื้นเลยนะคะ นี่นี่ก็คือการเล่น footy นะคะ โกลของเขาก็ปกติเราก็ได้หนึ่งคะแนนใช่ไหมคะทุกคน แต่โกลของเขาได้หกคะแนนนะคะ แล้วก็มีโกลสำรองอยู่ข้างๆได้หนึ่งคะแนนนะคะทุกคน นี่คือสวนสาธารณะของประเทศออสเตรเลียนะคะทุกคน ทางด้านขวามือนะคะ ก็เป็นการโยนแบบเขาจะเรียกว่าอะไรแบบพวกเบเบตงอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะสำหรับผู้เฒ่าเล่นนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะมีด้านขวามือก็จะมีเดินเทนนิสนะคะ ทุกคน เดินเทนนิสแล้วก็เดินเน็ตบอลนะคะ ทุกคน นี่คืออยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เขาจะเอาความแบบว่ากีฬาเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ อยู่ที่ต่างประเทศเนาะ ก็สวนสาธารณะหนึ่งบ้านก็จะมีเป็นแบบสิบเป็นแบบสิบสิบสวนสาธารณะเลยนะคะ มันก็กว้างใหญ่นะคะทุกคนสำหรับคนแล้วก็สำหรับน้องหมานะคะสำหรับคนแก่ชราด้วยนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็สำหรับเด็กด้วยนะ การเล่น footy นี่เขาจะเริ่มจากอายุสามขวบนะคะทุกคนสามขวบสี่ขวบห้าขวบนะคะ จนถึงเขาอายุสามสิบนะคะ ก็จะเป็นการเล่นเนาะของเขานะคะทุกคน เดินการเตะบอลก็ด้านหน้านะคะ ทุกคนด้านหน้าก็มีเดินนะคะ ทุกคนสำหรับ junior นะคะตรงตรงนั้นนะคะ ก็เขาก็แข่งขันกันนะคะ junior ก็คือแบบว่า junior ต่ำกว่าอายุแบบ เจ็ดขวบประมาณนี้เนาะเขาเล่นเพื่อว่าแบบว่าให้เขามีแบบว่าออกมาเตะบอลแล้วก็มาพ่อแม่ด้วยนะ พ่อแม่รู้จักกันแล้วก็ให้เด็กมีเพื่อน แล้วก็เรียนรู้ถึงการกีฬามีแพ้มีชนะนะคะทุกคน แต่สิ่งสำคัญก็คืออ่าเพื่อให้สุขภาพที่ดีเนาะเพื่อให้สุขภาพที่ดีสุขภาพจิตที่ดีนะคะทุกคน นั่นคือเป้าหมายของการการเล่นกีฬาแบบกลุ่มนะคะทุกคน การเล่นกีฬาแบบกลุ่มเนาะ แต่สำหรับ footy อยู่ที่วิกตอเรียนี่คือแบบเขาโอ้โหบ้าคลั่งมากนะคะทุกคนแต่ละทีมแต่ละทีมของเขานะ คือแบบเออวันอาทิตย์หวึงก็จะมาแบบนี้นะคะ พาลูกสาวมาเตะบอลนะคะทุกคนนี่ก็ลูกสาวของหวึงนะคะ ขอบคุณค่ะ